ของพิมพ์ใหญ่พี่วัดเนี่ย มีเนื้ออื่นอีกไหมครับที่ผมอาจจะยังไม่ดูไม่
ไม่จริงๆมีเนื้อดำอีกครับ
แต่ไม่อยู่ในนี้ถูกไหมฮะ
เนื้อ ไม่มีในนี้ใช่ครับ
เนื้อดำหายาก
เนื้อดำแล้วก็มีเนื้อแดงหายากครับเนื้อดำหายาก
เนื้อแดงก็จะเป็น
เนื้อแดงหายาก ว่านสบู่เลือดครับ
ว่าน อันนี้ก็ยิ่งราคาแพงขึ้นอีก
เนื้อพวกนี้อยู่ที่ถามว่าแพงกว่าพวกนี้ไหมไม่นะฮะราคาพอกัน
อืม อ๋อโอเค
แต่ว่าอันนี้นิยมกว่าด้วยครับตอนนี้ครับ
ฮะ เพราะความหายากของเนื้อที่พิเศษไปไหมฮะ
เสน่ห์ขององค์พระ
เสน่ห์ อ๋อ
เสน่ห์ขององค์พระครับเพราะว่าบางทีเนื้อดำกับเนื้อแดงเนี่ยเวลาปั๊มมาแล้วพระเขาจะดูไม่ค่อยสวยงาม
โอเค อืม อ๋อนะครับแต่เนื้อเนี่ยที่เป็นสีเกิดจากการผสมสีหรือเกิดจากมวลสาร
ผสมอยู่ในมวลสารนะครับ
อ่าโอ้โห
อย่างพิมพ์เล็กเนี่ยฮะเนื้อว่านดอกทองนะครับนี่พี่หยิบให้ดู
ครับ ครับ อ่า
ก็คือเขาทำมาจากว่านมหาเสน่ห์
ครับ
คือบางคนเขาเรียกว่านดอกไม้ทอง
ครับ
แล้วก็ถึงมันจะเป็นอย่างนี้
อืม
เป็นมวลสารหลักของเขาแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือเนื้อดำ เนื้อดำก็คือว่านไผ่ดำ
อืมอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ
พิมพ์เล็กครับ
อันนี้จะเป็นอันนี้ว่าน
ว่านดอกทอง
ว่านดอกทอง อันนี้จะเป็น
เป็นเนื้อดำก็คือว่านไผ่ดำ
เนื้อดำ โอ้
ครับ และจริงๆก็จะมีว่านสบู่เลือดอีก
แต่ตรงนี้ยังไม่พี่วันเนี่ย
ตอนนี้ผมไม่มีครับในนี้
ไม่มี ว่านสบู่เลือดอาจจะสีออก
สีออกแดงครับ
แดงอ๋อ
พวกนี้หายากกันอยู่สร้าง22องค์เท่ากัน